สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิมานำเสนอเมนู แกงผักพ่อค้าตีเมียเด้อจ้า ผักพ่อค้าตีเมียเพิ่นเอิ้น ผักกอแก่หรือผักพ่อค้าตีเมีย เพราะว่าผักนี่จะเกิดธรรมชาติจ้ะ อยู่เทิงดอยเด้อ ใส่เห็ดขอนขาวจ้ะ แล้วก็ใส่ปลาย่าง ใส่ผักขาเว้าม่วน ผักอีตู่เด้อจ้า อีกเมนูหนึ่งก็จะทอดหมูแดดเดียวจ้ะ ยายแววหมักไว้แล้ว เฮ็ดเอง แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งค่ะ เมนูให้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง จะคั่วไส้ปลาจ้ะ ไส้ปลากับหยังก็ไข่ปลาค่อ ตำน้ำพริกไว้แล้วจ้ะ น้ำพริกนี่จะใส่เยอะอยู่ ตำแบบหยาบ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่กระเทียม หอมแดงหลายๆ จะมีใบมะกรูดจ้า สามเมนูจ้ามื้อนี้ เมนูแรกยายแววสิคั่วไส้ปลาก่อนเด้อพี่น้อง เอาน้ำพริกที่เฮาตำโขลกไว้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย คั่วน้ำมันจักหน่อยมันจะหอม สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ พอกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาเบิดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้ะ ใส่ปลาลงไปแล้วยายแววจะปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่รสดี แล้วก็ใส่เกลือ พออันนี้แล้วเราก็ยายแววจะใส่ขมิ้นจ้ะ ใส่ขมิ้นลงไปเลย ยายแววกินขมิ้นผงแล้วจ้า พอทุกอย่างสุกไปแล้วยายแววจะเติมน้ำจ้ะ อย่างสุกไปแล้วยายแววจะเติมน้ำจ้ะ เติมน้ำก็จะปิดไว้ เอาจนน้ำแห้งเลยพี่น้อง รอน้ำแห้งจ้ะ สุกแล้วจ้ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว สุดท้ายยายแววจะใส่ใบมะกรูดจ้ะ มันจะหอมข่าตะไคร้ เพราะเราใส่หลาย สูตรนี้รับรองบ่คาวจ้ะพี่น้อง แซ่บพร้อม นี่ร้อนๆ นี่เป็นร้อนนี่เหมือนไข่ปลา ไข่ปลาค่อจ้ะ หรือไข่ปลาช่อน คนไทยก็เอิ้นปลาลิม คนเหนือก็เอิ้นปลาลิมน่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เมนูทอดหมูแดดเดียวจ้ะ รอหมูแดดเดียวสุกก็จะมาแกงผักพี่น้อง น้ำเดือดแล้วจ้ะ ยายแววจะใส่พริก พริกอันเดียวกันกับที่คั่วปลาเมื่อกี้ แบบหยาบๆ เนาะ กับมีซุปคนอร์ก้อนหนึ่งใส่ลงไปเลยจ้ะ จะมีน้ำปลาร้า ชูรส ปลาย่างจ้ะ ใส่ปลาย่างลงไปเลย ปลาค่อ ปลาย่างกับเห็ด ก็รอเห็ดสุก รอเดือด หม้อเดือดก่อนจ้ะ หมูแดดเดียวก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ากินมาก แกงผัก น้ำแกงผักก็เดือดเต็มที่แล้วจ้ะ เห็ดสุกแล้ว ยายแววจะใส่ผัก ผักกอกแก้หรือผักพ่อค้าตีเมียเด้อจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าทางอีสานเพิ่นเอิ้นว่าผักอะหยัง ยายแววก็บ่ฮู้คือกัน กำลังออกใหม่ ผักพ่อค้าตีเมียในตำนานคือเพิ่น พ่อค้าเพิ่นแกงแล้วมันผักอันเนี้ยมันบ่เปื่อยจ้ะ แกงจั่งใดก็บ่เปื่อย พ่อค้าหิวข้าวก็เลยตีเมีย เอีย <laughs> เว้ามาเนาะก็เว้าต่อ สุดท้ายก็ใส่ผักขะ ผักขาเว้าม่วนกับผักอีตู่จ้ะ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็อร่อยแซ่บเวอร์แล้ว กับข้าวบ้านๆ เรา กับข้าวพื้นบ้าน กินบ่เบื่อเด้อจ้ะ หอมขนาดเลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ คั่วไข่ปลา แซ่บ เสียงตาเวทจ้ะ เตาไหม้แล้วจอดจ้ะ เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดโซฟา ลูกไปบอกพ่อยังกินข้าวแล้ว แซ่บ แกงอันนี้มันสินัวนะจ๊ะ เนี่ย ผักกอแก้กำลังออกใหม่จ้ะ เพิ่นออกใหม่เพิ่นก็จะแพงแน่ อร่อยมาก แซ่บเวอร์เลย ยังใส่ผักขาแห้งนัวค่ะ ฮ้อนพี่น้องจ้า ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกของปีจ้ะ กินข้าวกับแกงผักพ่อค้าตีเมียนี่ เห็ดขาวๆ ดอกใหญ่ๆ ทั้งใหญ่ทั้งอ่อน ตาเวทเอ้ย กินข้าวเด้อ เช้าได้แล้ว
กินมา 3 มื้อครับ อันนี้ก็แซ่บ นุ่ม กรอบ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บเบิดทุกอย่าง คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ่เบื่อกันนะคะ